ทุกคนวันนี้อยู่ที่ช่องน้องหมิวบ้านนา วันนี้น้องหมิวจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีแกะ
นี่
วิธีทำอะไรนะยะ
แกะตีนไก่
ใช่วิธีแกะตีนไก่
มาดูย่าทำ
นะคะ มาดูขั้นตอนการทำทำยังไง
เว้ย
เจ้าของมดที่ใส่มาไต่หามันไปนั่งอยู่บ้านยายบัวกับมดขั้นกัดฮะ
รถ รถมันคือกี่หมับหมับเดี๋ยวมึงเฮ็ดของกูเบิ่งดู
มาถือคอตอมันก็บ่หลุดละมั้ง
กูคือเฮ็ดบ่
เริ่ม
เอาสิบล้อได้สองมือออก
อันนี้มันสออันนี้มันมีซีนี่ก้อยมันนี่มีซี ตั้งแต่ไปเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็นับเอาน่ะว่ามันมีเท่าใดเฮาก็
บ่สม
นะคะ
จำเอาอืม
เคยขับไล่ก็นั่นวะ
แล้วก็ใช้เวลาการฝึก
มันเสร็จแล้ว พอเสร็จเราก็มาหักกระดูกกระดูกใหญ่มัน
กูหาบ่เอาออกบ่ได้นั่นล่ะ
ใส่แล้ว นี่บ่
เออ
ว่ามันกระดูกมันแตกกระดูกมันแตกมันเสียว
ไม่คนเอาอย่าง
เขาเรียก
กระดูกแตก
เออก็บอกเอามาลงบานเนี่ยท่อนลงท่อน แน่นอน
โอ้ยคนนั่ง ผมมีคนเฝ้าอยู่เฮียมัน
มันมีคอตอของมันเรา
เอามาว่าไง
โอ้นั่งเบิ่งเขาขับ
ต้องหักไปถือคอตอมันอันนี้สิแตก
เขาบอกว่าบ่สมศักดิ์ศรี
หาย ที่ว่าขับผู้เดียว
ถือคอตอ
มันนั่งเบิ่ง
อ่า
ขี่ขายเลย
ยังบ่ทันได้พออันเด้
นึกว่ามันขี่ผู้เดียวสวยแล่นเล็กด้วย
มันเหมือนเห็ดง่ายเด้
อันนี้ก็คือมา
คนมันต้องอดทนมันเห็ด
มาฝึกทำครั้งแรก
อันตะอูนี่เขากินจนหักกรอบเลย
มันเห็ดง่ายมันเหมือนเห็ดง่ายแต่มันบ่ง่าย
ก็จะดู
ฝึกครั้งแรกก็แกะ
ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่
ขึ้นเล็กมากก็รถแรงก็มาจอยบาท
แงะแล้วแงะอีกอยู่นี่
ผลลงก่อน จะทิ้งมันค่อยๆ เห็นรถผ่อนลงมาจน
เอา มันออกมัน แต่พอเอาออกเขาก็หูเด้
ไปอยู่ทางก็รอด
คนเอาไปใส่น้ำเขาก็หูเจ้าของเขา
เจอกันอยู่
คนเอาไปใส่น้ำ
สแตนเลสเลย
คนขับป่านในนี่
โดนดาเขาบอกให้เห็ดไก่เขาเลย
นี่อยู่ฝั่งทาง
แบบสร้างให้มันหนักกิโลเอาตีนไป
เออมัน
ไปเปิดทางก็รอดในปอดกันอยู่
ใส่น้ำ ของเขาไก่ตีนไก่เขาเน่า
ไปแล้วเขาไม่อยู่
โอ้ยอยู่ไสเนาะ
มันหันมาเจอเลดเด้เลดดูก็ได้เลดมาขายดิ
เราต้องจำว่าขอตอมันอยู่ใส่ อันนี้แม่กระดูกแตกมันเป็นของ
เคยหมดอันว่าลง หวยในผ่าน
กั้นใจว่า
กระดูกแตก
ท่อน
ย่าหาไม่เจอเลยเหรอย่า
หน่อยลง
กระดูกแตกมันจาก
ได้เนี่ย
โอ้ย
ของเขา
เออ
หาพัน
ออกมาแล้ว <laughs> อิ๊ว
ต้องการเอาใจ
ไกลละอัน
ฮะมันเป็นสแตนเลส
เอาบันไดอีกบ่ที่นี้จักคอนี่
ใจสามแจก
เออ
ใส่
สามบ่
มันแจก
นี่
นิ้วสี่มันสอง
นี่ได้ไปแล้วคอหนึ่งนี่
นิ้วกลางมันสาม
นี่มันนี่
กลางมันสามขอ ข่อยมันสี่
นี่หนึ่งมัน
บ่มีนิ้วนาง
ส่วนมากก็เน้นเลทได้มีเลทมันสิเน้น
มีกลางมีนิ้ว
มันบ่มีสี่เพิ่นบ่นี่
โป้งสี่กลาง
เลทไม่ค่อยเป็นได
ก้อย
นี่นี่ก้อยวะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
หักกระดูกใหญ่หักไปทางด้านหลัง ด้านหลังตีนมันด้านหลังตีนอยู่ข้างใดก็หักไปทางนั้น
อยู่ไสล่ะบ่ถึงกระดูกมัน
ด้านหลังตีนมัน หักถือหมองก็ออก หักมาถือทางมันก็บ่ค่อยออกเหนียว
ไสเนาะ
ถือของ
กระดูกเพิ่นอยู่ไสเนาะ
พูดถึงพวกนี้ก็ต้องกินเดือนนะเดือนนั้น
คือสิบ่ถือหรือเปล่า
คนมันเฮ็ดได้ถึงมือละสามถุงเฮ็ดเก่งไปแม่ง
นาที
ดึงเอาดึงเอาพวกเฮ็ดชำนาญเฮ็ดมาแต่สองปีนะยังยายพร
ยิงเดียวบางทีก็ยังบ่ทันได้
เฮ็ดตั้งปีสองปี ปีสองปีก็ไหวติ
เฮ็ดแดงเลยเว้ย
ชำนาญคน รับตาเฮ็ดไปเลย
ใส่ระดูกมัน นี่ออกคือหยัง
อาหารสร้างไว้กับยาบัวที่ไม่เฮ็ดวังตั้งเที่ยงหนึ่งได้สี่โลสาม บัวเป็นได้ เจ็ดโล หกโลเจ็ดโล
ไม่เกี่ยวเอาไฟฉายไปดูดิ
ไปหากินข้าวเอามือไปจกปากทำไม
ไปฉายไปพ่อดูซิโอยุง
ถ้าไฟฉายเอาไปดูนั่นน่ะ
ทีหลังอย่าไปอย่างนี้นะหมู่ไปจม
ไป
ทางนู่นข้างอยู่ตูดเหนียวอ่ะมันอยู่
น้ำตายไม่ใครเห็นนะทีหลัง
นี่ออกมาแล้ว
ข้างหลัง
อย่าไป
ออกแล้วออกแล้ว
มันเป็นไรมันต้องร้องหยุดเปิดเลย ถ้าเป็นงูจะได้เอามาคั่ว
งูแน่นอนเลยไปเบิ่งดู
ไปดูงูกินด้วย
ตื่นอยู่เลย
ไปดูดิ
ประโมดกลับบ่นี่หรือนอนอยู่นี่
เดี๋ยวงูเหลือม
โอ้ยงูเหลือมบ่กินหรอกเหนียว
ยัง
ส่วนมากก็สิเน้นงูสิงงูสิงงู
โอ้สิงกันยังว่าในงัวไปกำลังเอื้อมมือสิไปเด็ดเอาหน่วยบาย <laughs> แลนตัดหนาห้องเสียงลงอยู่ตรงแม่คิวงูสิง บ่เห็นมัน มันแลนผ่าตัดหนาเลย